เออร์ลิง ฮาแลนด์ได้รับรางวัล Football Writers Association Footballer of the Year จากฤดูกาลเปิดตัวที่ยอดเยี่ยมของเขากับ manchestercity กองหน้าชาวนอร์เวย์ได้รับคะแนนโหวตสูงถึง 82% ทำให้เขากลายเป็นนักเตะคนที่ 3 จาก manchestercity ที่คว้ารางวัลนี้ในช่วง 5 ฤดูกาลหลังสุดตามรอยราฮีม สเตอร์ลิง 2018-19 และรูเบน ดิอาส 2020-21 ผลงานที่ไม่ธรรมดาของฮาแลนด์ทำให้เขายิงไป 51 ประตูจากการลงสนาม 47 นัด รวมทุกรายการการมีส่วนร่วมของเขาขับเคลื่อน manchestercity ให้ถึงจุดสูงสุดอย่างไม่เคยมีมาก่อน โดยสโมสรเกือบจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก แชมเปี้ยนลีกและ FA คัพซึ่งเป็นความสำเร็จครั้งล่าสุดที่ manchesterunited คู่แข่งในท้องถิ่นทำได้ในปี 1999 ในประเภทหญิงแซมเคอร์สตาร์ของ chelsea ได้รับรางวัลนักฟุตบอลหญิงยอดเยี่ยมแห่งปีของ FWA สำหรับฤดูกาลที่น่าทึ่งของเธอกับสิงห์บลู นักเตะทีมชาติออสเตรเลียยิงได้ 27 ประตูในฤดูกาลนี้ ทำให้เธอได้รับรางวัลนี้เป็นปีที่ 2 ติดต่อกัน เคอเดินตามรอยเท้าของฟรานเคอร์บี้เพื่อนร่วมทีม chelsea ของเธอ ซึ่งได้รับเกียรติ 2 ครั้งในปี 2017-18 และ 2019-20 จอห์น ครอส ประธานของ FWA และหัวหน้านักเขียนฟุตบอลของ Daily Mirror แสดงความชื่นชมต่อผู้ชนะโดยกล่าวว่า ผู้ชนะ2คนเออร์ลิง ฮาแลนด์และแซมเคอร์ นั้นยอดเยี่ยมจริงๆ พวกเขาสมควรได้รับการยกย่องนี้อย่างเหลือเชื่อ ครอสยังยกย่องความสำเร็จที่น่าทึ่งของฮาลัน ซึ่งรวมถึงการทำลายสถิติยาวนานของไคลอันเลนที่ทำได้ 49 ประตูในฤดูกาลเดียวสำหรับท็อตแนมในปี 1986-87 นอกจากนี้เขาชื่นชมการไล่ล่าแชมป์ของ manchestercity และบทบาทสำคัญของฮาลันในความสำเร็จของพวกเขา ฮาแลนด์ได้จารึกชื่อของเขาในหนังสือประวัติศาสตร์ด้วยการสร้างสถิติใหม่ของพรีเมียร์ลีก โดยทำประตูได้ 35 ประตูจาก 32 เกมขณะที่ manchestercity แซงหน้า arsenal ที่อยู่หัวตาราง เป๊ป กวาดิโอลา ผู้จัดการทีมซิตี้ยกย่องฮาลันที่ปรับตัวเข้ากับลีกได้เร็วและเก่งกาจในฐานะผู้ทำประตู โดยเน้นย้ำถึงความสามารถของเขาในการหาตาข่ายจากสถานการณ์ต่างๆ ยกเว้นฟรีคิกเกี่ยวกับแซมเคอร์ ครอสเน้นย้ำถึงสถานะที่นับถือของเธอในฐานะไอคอนกีฬาในออสเตรเลีย โดยเน้นย้ำว่าเธอถือธงชาติออสเตรเลียในระหว่างงานล่าสุด การคว้ารางวัล FWA Women's Footballer of the Year ติดต่อกันของเธอ เป็นการเน้นย้ำถึงความสำเร็จที่โดดเด่นของเธอและเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงทักษะและบุคลิกที่โดดเด่นของเธอในฐานะผู้ชนะ @MirrorFootball เอริก เทนฮักผู้จัดการทีม manchesterunited ยังคงไม่สะทกสะท้านกับการคุกคามของ liverpool ต่อความหวังในการเล่นในรายการแชมเปี้ยนลีกแม้ว่ายูไนเต็ดจะพ่ายแพ้ต่อเวสต์แฮมและไบรตันติดต่อกัน เทนฮัก เชื่อว่าชะตากรรมของพวกเขาอยู่ในมือของพวกเขาเองด้วยการนำ1แต้มและ1เกมในมือเหนือ liverpool เทนฮักยืนยันว่าพวกเขามั่นใจก่อนการแข่งขันกับวูฟแฮมตันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเทนฮัก เน้นย้ำถึงความสำคัญของการมุ่งเน้นไปที่คู่แข่งโดยตรงมากกว่ากังวลเกี่ยวกับ liverpool เขายอมรับความท้าทายที่วูฟก่อขึ้นและกระตุ้นให้ทีมของเขาดำเนินการอย่างจริงจัง เอริก เทนฮักแสดงความมั่นใจในแนวทางของพวกเขาและความสำเร็จที่พวกเขาได้รับจนถึงตอนนี้ โดยเน้นย้ำถึงโครงสร้างที่ชัดเจนและการดำเนินการอย่างมีระเบียบวินัยซึ่งจำเป็นสำหรับแผนการเล่นของพวกเขา ในขณะที่ liverpool ปิดช่องว่างเหลือเพียงแต้มเดียว เกมในมือของยูไนเต็ดทำให้พวกเขาเป็นต่อและรักษาตำแหน่งท็อปโฟร์เทนฮักเน้นย้ำถึงความเชื่อของเขาในจรรยาบรรณในการทำงาน สไตล์การเล่น และความผูกพันที่แน่นแฟ้นกับแฟนๆที่โอลด์แทรฟฟอร์ดทำให้คู่ต่อสู้เผชิญหน้ากับพวกเขาได้ยาก หลังจากมีเวลา1สัปดาห์ในการรีเซ็ตและเติมพลัง เอริก เทนฮัก แสดงความพึงพอใจกับพลังงานและความสุขที่เขาเห็นในสนาม เวลาพักทำให้พวกเขาสามารถทำงานในแง่มุมเฉพาะของเกมและจัดการกับฟอร์มที่ตกต่ำลงได้ เอริก เทนฮัก ยังคงมองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับโอกาสของพวกเขาและเชื่อมั่นในความสามารถของทีมในการย้อนกลับมาและรักษาผลการแข่งขันที่ต้องการ @mailsport มาคัส แรชฟอร์ดรอเช็คฟิตสำหรับเกมเหย้าที่สำคัญของ manchesterunited กับวูฟเนื่องจากอาการบาดเจ็บที่ขา ขณะที่ราฟาเอล วารานหายจากอาการบาดเจ็บกลับมาหลังจาก1เดือน ซึ่งเป็นการเสริมทัพที่สำคัญสำหรับผู้จัดการทีม เอริก เทนฮักวาราน ซึ่งไม่ได้ลงเล่นมาเป็นเวลา1เดือนนับตั้งแต่ได้รับบาดเจ็บในเกมยูโรปาลีกที่พบกับเซบียา ได้รับการประกาศว่าฟิตสมบูรณ์แล้วและคาดว่าจะช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวรับของยูไนเต็ดในช่วงที่เขาไม่อยู่ทีมมีปัญหาโดยชนะเพียง2จาก7เกม ในทางกลับกันการขาดหายไปของแรชฟอร์ดจะเป็นการสูญเสียที่สำคัญสำหรับยูไนเต็ดเนื่องจากเขาเป็นผู้ทำประตูสูงสุดในฤดูกาลนี้ด้วยจำนวน 29 ประตูแม้ว่าฟอร์มล่าสุดของเขาจะตกลงแต่การขาดหายไปของเขาจะรู้สึกได้ในเกมนัดสำคัญกับวูฟแฮมตัน ในการแถลงข่าวเทนฮักยืนยันการกลับมาของวารานแต่แสดงความไม่มั่นใจกับความพร้อมของแรชฟอร์ดกองหน้าชาวอังกฤษมีอาการบาดเจ็บที่ขาทำให้เขาเป็นเครื่องหมายคำถามสำคัญสำหรับเกมที่จะมาถึง เทนฮากเน้นย้ำถึงประสบการณ์ของวารานและความคิดแห่งชัยชนะโดยสังเกตว่าการปรากฏตัวของเขาจะนำทางทีม อย่างไรก็ตามความไม่แน่นอนเกี่ยวกับความฟิตของแรชฟอร์ดยังคงเป็นปัญหาสำหรับยูไนเต็ด @mailsport ตามรายงาน chelsea กำลังจับตาดูความพร้อมของเนย์มาร์ซึ่งมีรายงานว่าพร้อมย้ายออกจากปารีสแซงต์แชร์กแมง ท็อดโบลี่เจ้าของร่วมของสโมสรกล่าวกันว่าเป็นแฟนตัวยงของทีมชาติบราซิลหลังจากใช้เวลา 6 ปีในปารีสความสัมพันธ์ของเนย์มาร์กับแชมป์ลีกเอิงดูเหมือนจะถึงจุดสิ้นสุดแล้วเนย์มาร์เข้าร่วมปารีสแซงต์แชร์กแมงจาก barcelona ในปี 2560 ด้วยค่าตัวเป็นสถิติโลกที่ 222 ล้านยูโร แต่ราคาของเขาน่าจะต่ำกว่านี้มากหากเขาย้ายในครั้งนี้ส่วนข่าวอื่นๆมีรายงานว่า chelsea เตรียมที่จะไล่ล่าตัวดิโอโก้คอสตาผู้รักษาประตูของ FC ปอร์โตวัย 23 ปีรายงานระบุว่าหากเอดูอาร์เมนดี้ นายทวารชาวเซเนกัลย้ายออกจากสโมสรเนื่องจากเขาเสียตำแหน่งให้กับเกปาในฤดูกาลนี้ คอสตาก็อยู่ในเรดาร์ของ chelsea เช่นเดียวกับเอมี่มาติเนสของแอสตันวิลล่าเกี่ยวกับทิอากูซิลวา chelsea ไม่น่าจะขัดขวางการจากไปของเซนเตอร์แบ็กหากเขาแสดงความปรารถนาที่จะออกจากสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้ดาวเตะวัย 38 ปีตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับการกลับบราซิลบ้านเกิดของเขาและจากรายงานของเดอะเทเลกราฟ chelsea อาจอนุญาตให้เขาย้ายทีมหากเขาต้องการทำเช่นนั้น แอดมิเรอร์ฟุตบอล Jurgen Klopp ผู้จัดการทีม liverpool ยกย่อง Mohamed Salah โดยยืนยันว่าเขาจะถูกจดจำในฐานะผู้ยิ่งใหญ่ตลอดกาลในวงการฟุตบอลแม้ว่าเออร์ลิง ฮาแลนด์จะมีฤดูกาลที่น่าทึ่งที่ manchestercity ซึ่งเขาได้ทำลายสถิติของซาลาห์สำหรับการทำประตูมากที่สุดใน 38 เกมในฤดูกาลนี้ แต่คล็อปเชื่อว่าความสำเร็จของซาลาห์ไม่ได้ถูกมองข้ามโดย liverpool และกองเชียร์ของพวกเขา ซาลาห์มีความสุขกับฤดูกาลที่อุดมสมบูรณ์อีกครั้ง โดยยิงได้ 30 ประตูในทุกรายการเป็นปีที่ 3 ติดต่อกัน คล็อปย้ำว่าซาลาห์ยังมีเวลาอีกหลายปีข้างหน้า และคาดว่าเป้าหมายของเขาจะดีขึ้นไปอีก ชัยชนะล่าสุดของ liverpool ได้รื้อฟื้นความหวังในการคว้าตำแหน่งท็อปโฟร์เนื่องจากตอนนี้พวกเขาตามหลังการผ่านเข้ารอบแชมเปี้ยนลีกเพียงแต้มเดียวเท่านั้น แม้ว่าก่อนหน้านี้คล็อปจะลดโอกาสของพวกเขาลง แต่เขาก็เริ่มรู้สึกมั่นใจมากขึ้นกับเกมที่เหลืออีก 3 เกมเขายอมรับว่าการแข่งขันเพื่อท็อปโฟร์เป็นสิ่งที่ท้าทาย โดยมีทีมอื่นๆอยู่ในการแข่งขันเช่นกัน แต่ liverpool จะต่อสู้เพื่อตำแหน่งของพวกเขาต่อไป คล็อปยอมรับว่า manchesterunited ยังคงเป็นทีมเต็งที่จะจบอันดับเหนือพวกเขา แต่เขาเชื่อว่า liverpool ควรพยายามลดช่องว่างลง ในขณะที่การผ่านเข้าไปเล่นในแชมเปี้ยนลีกดูเหมือนจะไม่น่าเป็นไปได้เมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อน คล็อปและทีมของเขามุ่งมั่นที่จะทำให้ดีที่สุดและดูว่าการแข่งขันที่เหลือจะเป็นอย่างไร แอดมิเรอร์ฟุตบอล